ตำนานย่าโม ในสมัยรัชกาลที่สาม กองทัพลาวยกพลเข้าตีเมืองนครราชสีมา ทำให้ชาวเมืองหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าต่อกร คุณหญิงโม ภรรยาปลัดเมืองจึงลุกขึ้นนำชาวบ้านเพื่อปกป้องบ้านเกิดของตนเอง ด้วยความเฉลียวฉลาด ย่าโมวางแผนให้ชาวบ้านแสร้งยอมจำนนต่อกองทัพลาว และระหว่างที่ศัตรูเผลอ ก็ให้ชาวบ้านลอบโจมตีในเวลากลางคืนด้วยอาวุธที่หาได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด แม้ชาวบ้านจะมีกำลังน้อยกว่า แต่ด้วยความสามัคคีและกำลังใจจากย่าโม พวกเขาก็สามารถเอาชนะกองทัพลาวได้สำเร็จ เมื่อข่าวชัยชนะถูกส่งถึงรัชกาลที่สาม พระองค์จึงทรงโปรดเกล้า แต่งตั้งคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี เพื่อยกย่องในความกล้าหาญและความเสียสละของเธอ ปัจจุบันย่าโมกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความรักบ้านเกิด อนุสาวรีย์ของเธอตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครราชสีมา เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ตลอดไป